ขอ Conqueror หนึ่งในนั้นได้ไหมเอมบาซ่าเอมบาซ่าครับเอมบาซ่าครับขอ Conqueror หนึ่งในนั้น แม่งแล้วผมอุ้ยแต่ผมได้ Mordekaiser แล้วผมไปอะไรลุงไม่ได้เลยไม่มีอะไรลุงในนี้เลยอันนี้ไม่มีลุงเนี่ย Conqueror มีลุง ไม่มีลุง ไม่มีลุงไม่มีลุง ไม่มีลุง ไม่มีลุงโอ้โหเฮียมีคนเดียวที่สามารถไปลุงได้ขี้โกงไปปะ ขี้โกงไปปะคนดู ความกระเทียมอยู่หนใด ความกระเทียมหรือความเท่าเทียมมีคนนี้คนเดียวที่สามารถลุงได้ที่เหลือคือลำบากมากอ๋อนี่นี่นี่ได้ Enforcer อ่ะมีสองคนจริงๆโกเลมอันเนี้ย ผมให้โกงสุดเป็นไอ้นี่นะ เลเบล <laughs> ว่าเลเบลไปถึงสิบง่ายสุดเลเวลนี่ขี้โกงสุดละใช่แล้วกูเล่นอะไรวะเนี่ยอันนี้มีประโยชน์อะไรนะอ๋อมาคู่กับเอมบาซ่าอันนี้มาคู่กับเรล ไอ experiment เราไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop Experimental อันนั้นดิลุงสีลุงไอ้นั่นนะคนดูเอ้ย อันนี้ก็ได้ อ๋อคนดูผมรู้แล้วก็คือมันเป็นเอมบาซ่าไงใช่ไหมล่ะมันเป็นเอมบาซ่า แล้วคือเอมบาซ่ารักนะครับรักมากลงหนึ่งได้สามเลย Very Quick Striker โอ้ย เหี้ยซึมเลยมันจะลงเลยเนี่ย
โยกหน้ามาเป็น member
นี่ซึมจัดใครยกรามาคุณขอกอสวัสดีครับขอบคุณยี่สิบเจ็ดเดือนครับอย่าลืมเดือนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบด้วยครับก็คือเราลงลงป้าไปอะเราได้สามเลยหรือเราลงเพิ่มไปหนึ่งตัวก็กลายเป็นสี่เลยแบบป้าคู่ ที เอฟ นะได้สี่เลยมีทุกอย่างอยู่เป็นคอนนี่ไง ที เอฟ มาแล้ว บูม <laughs> Quick Striker สามมีใครหยิบไอ้เสานี่มาเหมือนเราปะไม่มีแล้วก็ไม่มีใครได้ตราเหมือนกันใช่แม่งซึมจัดเลยว่ะน้องเราสาม Quick Striker ด้วยความรวดเร็วเพื่ออะไรเหมือนกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมน่าลงเวนเดอร์ Quick สี่ Golem พุ่งนะครับ ได้ทั้งตีไวได้ทั้งลด mana Quick Striker ลด mana คืออะไรวะอะไรคือลด mana หมาทุบโหเชื่อ Quick Striker มันแปลงได้ปะเชื่อกูอยากแปลงตา Quick Striker ให้ Mordekaiser ก็ดูผมอยากโอ้โหนี่มาแล้ว นี่ไง Quick Striker สี่ ออกเมนสองเทแท็กเกอร์ Quick Striker สี่มาแล้วคนดูมาแล้วอยากเห็นมอเดอร์พุ่งมันพุ่งมันพุ่งจากอะไรนะเมื่อเป้าหมายถูกสังหารอ๋อมันต้องมันต้องฆ่าใช่ไหมสมมติผมเอา เอาอากาลีมาข้างหลังมันก็ยังไม่พุ่งปะใช่ไหมมันต้องโดนสังหารใช่ไหมหรือมันพุ่งเลยวะอ่ะไม่พุ่งไม่พุ่งเนี่ยเนี่ยเมื่อเป้าหมายโดนสังหารจะพุ่งไปยังเป้าหมายใหม่แล้วก็ได้โล่สองร้อยเป็นเวลาสามวิ ผมว่าหมอด Quick Strike น่ากลัวนะ น่ากลัวตรง Attack Speed สี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละ ซึมว่ะไม่อยากเล่นแล้วว่ะตอนเนี้ย <laughs> อยากเล่นเบอร์ จังซึมอย่างนี้ ช่องช่องช่องต้องรู้แล้วนะตัวนั้น ไอ้ที่มันมันรู้จริงว่ะ อ่ะผมผมผมเริ่มอยากเล่นขึ้นมาละผมเริ่มอยากเล่นขึ้นมาละไอ้ช่องมันรู้จริงว่ะ เอาจริงผมว่าเราย้าย ไม่ไม่ไม่ ผมว่าเราย้ายของมาให้แอมบาซ่าน่าจะโหดกว่าช่องรู้มืออันนี้มันรู้จริงนะเนี่ยช่องอะ Quick Striker สี่ครับ กับแอมบาซ่า Conqueror สี่ด้วยเชี่ยดูมันพุ่งเด้ ใครจะเก็บดาบก็เก็บนะครับรอบนี้ไม่เก็บแล้วดาบ <laughs> พี่พี่ไม่เก็บดาบไปหรอไม่เก็บแล้วแล้วเราก็เล่นแค่สองตัวใช่ไหมก็คือเล่นแค่สองตัวนี้แหละ ที เอฟ ดีสุดเพราะว่า ที เอฟ มี ซี ซี ตัวอื่นตัวอื่นไม่เก่งอ้าวผมใส่ผิดอันว่ะต้องใส่นี่โพวอลโพวอลหมดแล้ว ป้ามาแล้วหลาน มุกออนจากแอดมินกองเก็บดาบ ถ้าเก็บดาบไปมันจะไม่มีบัตรเทสเตอร์ไงเมื่อกี้ถ้าถ้ามี Hand of Justice อะผมผมผมเก็บนะแต่นี่คือผมอยากชนะแล้วอะก็เลยไม่เก็บอีกอย่างขนาดผมมีตาสัญลักษณ์ห้าอันผมยังไม่มีดาบสักอันเอ้ยผมยังไม่มี Conqueror สักอันใครจะเก็บไปเก็บดูดูป้าคุณดูป้า <laughs> ป้าควิกสี่ใครเอาอยู่มั้งอะ ใคร <laughs> เอาอยู่อะ <laughs> ป้าหัวยับยับอะ ป้ามาเพื่อจบเกมนี้เราต้อง Emissary สี่วันนี้เราดูเติมอะไรก็ได้เหลือหาตาให้หมอดครับ <laughs> อ๋อเหลือเหลือหาเอ่อ Quick Striker ให้หมอดเพื่อ drop ที เอฟ เหรอในเมื่อพี่คองเก้าไม่ได้พี่ไป Quick Striker สี่พอแล้วแปลกๆว่ะ อ่าเราหกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโจนแฮปตาสัญลักษณ์มันไม่มีอะไรลงปะลงไอ้นี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรจริงลงนี้ดีสุดแต่ผมกลัวไม่ได้ตังค์ อืมนี่ไงเรามี Hand of Justice แล้วอะ ฮอตหมอดไปแบบนี้คือถ้าแปลง Quick Striker ก็ตีก็ทิ้ง ที เอฟ ใช่ใช่ทิ้ง ที เอฟ ได้ใส่หมอดเนี่ยแต่ป้าผมอย่างแรงอะ <laughs> เอ้ยป้าตายนี่เหลือหมอดป้าผมอย่างแรงอะ ตาของคูลเลอร์บวกหนึ่งคนดูยังอยากได้เหมือนเดิม ที่นี่คือสีแดงโอ้ยไม่มีตาเดี๋ยวนี้ มันมีแต่เป็นแบบสุ่มตาสัญลักษณ์อะ เอ๊ะอันนี้ได้นะเนี่ยอ๋อแต่ว่ามันต้องยืนตรงกลางนี่หว่าเอมมาซ่ายืนกลางไม่เก่งเลยอันนี้ดีกว่า ยืนสี่คนใช่ไหมหนึ่งเอ้ยเกินมันได้ทั้งทีมนะทีมของคุณได้รับความเร็วโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากพันธมิตรอย่างน้อยสี่ตัวเริ่มมาในสองแถวหลังเลยตีเร็วกว่านี้เอมมาซ่า พับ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  ทุบเออ คนดูเอมบาซ่าแอนิเมชันที่มันสะบัดโซ่ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอะไรอะมันเร็วขึ้นตาม Attack Speed ปะมีใครรู้บ้างวะอย่าง Mordekaiser เราเห็นชัดว่ามันเร็วขึ้นตาม Attack Speed อ๋อผมขาดเออผมขาดไอ้นี่นี่หว่าจริงๆแล้วอะ เออผมเพิ่งเห็นว่าผมขาดสเวน เอาจริงเราก็ Conqueror หกได้นี่หว่าแต่ผมขาดสเวนหมอตีเร็ว ศูนย์จุดหก ใช่ไหมได้อันนี้อีกสิบสองเปอร์เป็นเท่าไหร่เป็นอ้าวไม่เห็นเพิ่มเลยสัตว์ ทีมของคุณได้รับความเร็วโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากมีพันธมิตรอย่างน้อยสี่ตัวหรือว่ามันได้ไปแล้ววะอุ้ยผมโดนเจสทุบวับหายไปจากอากาศ โอ้ย ตกลงมีคนคนที่ได้ Conqueror อยู่ไหนฮะ ไม่เห็นผมหมุนดูไม่เห็นมีใคร Conqueror เลยอันนี้อ๋อไม่ได้เล่นแล้วไปเล่นอะไรอ่ะ ฮะหรือเขาไม่ได้ตัว Conqueror เลยวะทำไมมันเป็น Sorcerer อ่ะอ๋ออ๋ออ๋อมันมี Sorcerer บวกหนึ่ง พอดูผมหยิบธนูไปอ่ะจริงๆธนูหมอดอ่ะไอ้ธนูมันไว้ทำนาชอหมอดนะ ระหว่างทำนาชอหมอดอ่านะถ้าถ้าชงให้กระทะถ้าชงให้กระทะผมทำ Quick Striker ให้อ่ะแต่ชงต้องให้กระทะนะ ไม่ให้เหมือนเดิมก็ต่อไปจบที่นาชอเหมือนเดิม ศูนย์จุดหกเจ็ด attack speed มันเพิ่มตอนไหนทำไมมันไม่เพิ่มอ่ะความเร็วโจมตีอ่ะผมเอามายืนหลังอ่ะได้ทั้งทีมไม่ใช่เหรออหย่างวะ เฮ้ยมาแล้วอืมได้แล้วครับ Conqueror หก หมดนี้เจอดาเวนสามดาวทำอะไรไม่ได้เลยครับต้องทำยังไงเดเวนสามดาวอันเนี้ยเหรอ ไม่เห็นเก่งเลย คุยกับผมปะ สบายนะเดเวนสามดาวตัวนี้ก็เฉยๆนะผมว่าเฉยๆนะ นี้ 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 นี้ดาเวนห้าดาวอะครับ แล้ว TFT มีเดเวนห้าดาวที่คุณพูดไหมอะครับอืม ก็ก็คิดเยอะๆคือตอนนี้ผมเล่นเกมอะไรอยู่แล้วคุณกำลังพูดถึงเกมอะไรอยู่ ถามว่าผมกวนตีนไหมก็อาจจะกวนตีนนิดนึง เดเวนห้าดาวด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ผมก็กวนตีนนิดนึงแต่คุณก็คุณก็น่าจะเข้าใจว่าผมสื่ออะไร โซอี้อะไรแล้ว มีนาชอแล้วชีวิตมันดีขึ้นสักป้าบไหม แค่เรา Conqueror Quick Striker ว่ะ นี่ไงเราไม่ต้องเก็บดาบเพราะว่าธงให้ดาบเราอันนี้ TFT แล้วมัน จี เอส ก็ใช่ผมก็เลยงงว่าเขาต้องการอะไรอันนี้ครั้งที่โล่โล่คือมีแค่ไอหมอนี่เนาะทำไมอันนี้ไม่ทำงานผมยังไม่เข้าใจเลยที่ผมได้รับความเป็นสูงจะหากมีพันธมิตรอย่างน้อยสี่ตัวเริ่มต้นมาในสองแถวก็สองแถวหลังกูก็มีสี่ตัว มันกูไม่เห็นได้เลยเลย เอสเวนไม่มีโล่ ตอนนี้คนมีโล่มีแค่มีแค่เร็วแต่ช่างมันใส่เอา stat เฉยๆ นี่ไงเรากลับมามีดาบสองเล่ม again again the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 n again และ and again ปับ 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 เอมาซ่าผมไปไหนแล้ววะตายไปแล้วเหรอโดนอะไรวะป้าก็มีโล่จาก Quick Striker มันคุ้มเหรอทุกครั้งที่โล่ป้องกันบนตัวผู้สวมใส่ถูกทำลายจะสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูก็คือป้าฆ่าได้ได้สองร้อยใช่ไหมมันคุ้มเหรอ <laughs> ได้ลัมเบิลกับซิลโก้มา เทมเซฟพอร์ตนี่ไงเนี่ยดูดเลือดเพิ่มสไปค์ผมว่าดูดเลือดใช้ใช้ง่ายสุด ถ้าดูดเลือดใช้ง่ายสุด อืม ต้องอย่างนี้ นี่ก็ได้ ตกลงโอเมมันบั๊กหรือมันเพิ่มไปแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไออันที่สองของผมใช่ไหม I don't know ตึมตึมตึมหมอดูดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยหมอดูดเลือดห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ จากไนท์วอล แล้วก็ Hand of Justice โอ้ยบอดอะไรมันกูสู้ไม่ได้วะ Sentinel Sorcerer เฮ้ยผมไป Emissary สี่ได้นะ แต่ว่าต้องเลเวล เลเวลเก้า drop จี พี ลงนี่ลงนี่แล้วก็ลงนี่ เพราะมันใช้สามตัวเราจะเล่นป้าเป็นหลักคำถามที่สองคือเราจะเล่นเราจะต้องเล่นป้าเป็นหลักใช่ไหมถ้าเล่นป้าเป็นหลักคือก็คือต้องทำแบบเมื่อกี้ จบเวลเก้า Emissary สี่ Emissary สี่ Conqueror หกอ่ะ ก็คือชูลงเอมบาซ่าสัสๆอ่ะสุดสายเอมบาซ่า สุดสายเอมบาซ่าแทบหมดอ่ะ Conqueror หก Quick Striker สี่ Emissary สี่ ไม่มีอะไรสุดไปมากกว่านี้ละ เมจไม่พอว่ะเพราะเรามีแต่ item sup อะไรก็ไม่รู้ของให้เลอบังใส่อันนี้ทำไมวะเนี่ยฮอริซอนทำไมไม่ใส่ไซล่าเอา stat ที่เฉยไอ้เลือดห้าสิบแล้วเลือดห้าสิบเบล หยิบธนูอีกหยิบธนูอีกไหวเหรอก็อยากเล่นนะทำไมอะ ต้องการอะไรอ่ะ ไม่ไหวก็ช่างมันดี แต่หนึ่งดาวก็ยังไม่ได้โลไง อย่าเอาใจยากชิบหายต้องการอะไรอะครับเล่นโหมดช่องต้องการอะไรจากโหมดช่องอีกอะ ช่องมันไม่ไม่ออกไปวาร์ปไปใหม่เว้ยลงมาก่อนครับเออ เออเออ เออต้อง drop ที เอฟ บ่ ต้อง drop ที เอฟ ไททันแสง จะให้ชนะทุกเกมเลยเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเหมือนกันผมก็แค่อยากเล่นในสิ่งที่ผมอยากเล่นนะ ไหนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ Quick Strike มันมีตะหลิวไหมเล่าไอเอ็นโอ้ย quick เหี้ยอะไรสัตว์กูมีแม่กระทะตะหลิวเนี่ยไม่มีสักอย่างมึงจะ quick ควิกอะไรล่ะ quick อะไรไม่มีสักอย่างได้มันหาสองดาวฟรี อันนี้อันถึกอีกแล้วอะ พลังเวททุกแหล่ง ร่างจำลองร่างจำลองคือมันมันได้ตังค์ได้แอมโง่ๆตอนนี้ใคร damage เยอะสุดป้าเพราะว่าป้าเป็น Emissary สี่ฝากด้วยป้า ฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย ไปไหนไว้เฮียกูโลเวลอะไรเนี่ยไอสัตว์ นี่กูโลเวล เก้านะเฮ้ย
Do not force my hand.
ผม anomaly ที่นี่ทำไมนะ เรา anomaly เอมบาซ่าทำไมนะ สัตว์ไม่เจอเอมบาซ่าสักตัว ทุบไปดิ ทุบไปดิ แล้วป้าฆ่าตัวละครได้ไหมเนี่ยผมไม่เคยใช้นะไฮไมอยากอยากเล่นนะส่งดาวตัวยูเอสคนแบกต้องต้องต้องไม่ได้ใช้ครับต้องไม่ใช้คำว่าคนแบกด้วยครับต้องใช้คำว่าคน anomaly อ่านี่ไงนี่ไงได้ตัวละครมาแล้ว อีป้าอีสัตว์เอ้ยผมขายเดเวนทำไมวะเดเวนยังไม่สองดาวเลย โลไม่ยินอยู่จริง ตอนนี้เราขาดพวกไอ้ หมาหมายันวิกเตอร์เลย ผมกำลังจะพูดว่าเราขาดพวกพวกไอ้การเลนนี่มันได้โล่ป่าวะ อ่าได้นี่หว่าโล่อะ เอาโล่มาให้ แบบนี้ ผมกำลังพูดว่าเราขาดเราขาดพวกไอเทมเจาะทั้งหลายแหล่นะครับ ได้ชีฟ ไม่มีเจาะเกราะอ๋อ ใช่ผมไม่มีเจาะเกราะ เพราะว่าธนูใส่ไปแล้วใช่ไหม โอ้ยโห ไม่ตายอยากขึ้นเลเวลสิบอะผมอยากเล่น Quick Striker สี่อะ เจ็ดสิบบาท อืมนี้ยังไงก็ต้องแถวสองวะป้าแม่งตายไวเกิน เราเหลืออะไรอะไม่รู้จะใส่อะไรวะเจาะเวทมีจากทิศหน้าแล้วอะ ดึงไม่ทัน เดี๋ยวเอาไททันแสงย้ายมาให้ Mordekaiser ดีกว่าเอา เอา Hand of Justice ออก เพราะเอมบาซ่าไม่ยอมส่งดาว เราต้อง dupe ป้าเหรอครับ ไม่ต้องไม่ต้อง เก็บไว้ dupe ห้าบาทหกบาทดีกว่า เสียใจนะป้า ฉันอุตส่าห์ลงแรงกับเธอไป Emissary สี่ Conqueror หก Anomaly เธอด้วย แต่เธอกลับทอดทิ้งกันแบบนี้ <laughs> ป้าให้ดาเลสมาตัวหนึ่ง ก็คือใส่ไททันนาชอนี้ป้าก็สามอันนี้ ขึ้นได้แล้ว คนดูเราเชื่อกูชูโลงป้าแบบ เอฟ ซี อ่ะ <laughs> อันนี้แบบสุดยอด เอฟ ซี อ่ะคนดู Conqueror หก Emissary สี่ แล้วก็ โฟร์ โฟร์ Quick Striker ไป ไปจับ นี่คือแบบสุดในรุ่น อืม อืม อืมเชียเก่งมาก เก่งมาก Mordekaiser อ่ะ โอ้เก่งจัด <laughs> เก่งจัด เก่งจัดคนดูเชียเก่งจัด จอเกาะจอเกาะเอ้ยนี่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 เราหยิบป้าได้เอเวอร์ชาวได้จอเกาะด้วยเราขาดจอเกาะป้าแบกจัดเลย ใครมันจะหยิบเอเวอร์ชาว late game ผมถามจริงใครเขาหยิบกันนี่เน่เนี่ยจอเกาะละจับจอเกาะข้างหน้าไม่ค่อยดีเลยวะไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเจ๋วหรือไปใส่การเลนนะ ดูว่าชื่อ ปะดาดา ได้หมอดมาเพิ่มครับ ได้ตะหลิวตะหลิวมันแปลงได้แค่ ไอ้นี่เฉยๆอะ ใส่กาเลนเหรอ ผมเลือกใส่เออแล้วผมลืมดึงเสาเจสมาผมเลือกใส่กาเลนเพราะว่า เพราะกาเลนมันไม่ตายนะ เจ้ากอ มา ตึมตึมตึมไอ้ป้าอยู่ไหนวะอ๋อนี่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 ป้าอยู่นี่ อืมอืมเออเออไอ้ นี่นี่ damage อันดับสอง ห้ามนะครับ ห้ามอะไรเหรอพี่ห้ามหมิ่นห้ามหมิ่น อ้าวเป็นไงล่ะน้อง ใครหมิ่นป้าไว้ โห ใครหมิ่นป้าไว้ไปเลยครับรุ่นพี่ Mordekaiser รุ่นพี่จัด จัดให้เขาหน่อย ตึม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  อืมอืม ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไปตายไปอย่า Emissary เฟก เฮ้ยทำไมมันได้แต่ลาเลียดไว้สัตว์ เจสสองดาวมาแล้วมาแล้วแรงๆแซบๆแรงๆแซบๆเหลือบอร์ดอะไร Academy หกกับ Sorcerer หก พร้อมป้ายแฮมบัตรพี่หมดไป Emissary ไงคนดู Emissary Conqueror ไง Emissary เฟก
Wait. Surprise, see me?
เจสของพบแล้วเนาะโชจิน ไอ อี เราไม่มีตัดฮิวดีๆป่ะน่าจะต้องอ๋อไม่เรามีซันไฟซันไฟนี่กูเรียกตัดฮิวไม่ไอ้เหี้ย สัตว์ มา อย่าลืมย้ายไททันแสงไม่รู้จะใส่ให้ใครอ่ะ อ๋อถ้าใส่ต้องใส่ให้เอมบาซ่า เพราะมันเป็นของแสงหรือไม่ก็ตีทิ้งไปอย่างอื่น เพื่อเขาลอยเจสเราอะ ลอยเจสทำไมอะ เขาลอยเจสผมนะส่วนส่วนคำถามที่ผมถามเขาก็คือว่าเขาลอยเจสผมทำไม โอ้โห โอ้โห นี่นี่นี่ การเล่นไม่ต้องมีเลยเอเวอร์ชาวอ่ะการเล่นคือ support ผมบอกเลยว่าการเล่นผมคือ support โอ้โห มา นี่กูมีไททันแสงละ เฮ้ยเขาเลอบังไอ้นั่นว่ะเลอบัง ดวงดาวหมุนรอบตัว อืมอืมมานี่มามามาลัมเบิลลัมเบิลเหรอฮึฮึ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อี ได้แท็กลงตัวเพิ่มได้ ลงเมลลงเมลลงเมล หมอดขาดสอง เฮ้ยจบสวยๆหน่อยดิ <laughs> อย่าน้องอย่าอย่า พี่ขอคลิป พี่ขอคลิปสวยๆชอนพี่หมอน้อง โคตรตึง เราได้แล้วนะครับสามดาวหนึ่งตัวภาษาเหลือจ้าง เอาจริงผมผมผมอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆดีสุดมันก็ต้อง Anomaly หมอดนั่นแหละแต่คืออยากเป็นคนตลกแค่นั้นเอง คือผมเห็นว่าเอมบาซ่าเนี่ยมันสามารถแบบพุ่งเข้าไปล้วงได้ไปทำอะไรได้ก็เลยอยากเอาไฮไมล์ไปให้เอมบาซ่าแล้วดูซิผลลัพธ์จะเป็นยังไงแม่งกูได้แต่ตัวละครบาทเดียวบาทเดียวบาทเดียว ไม่เห็นได้เลยเลยไม่เห็นเก่งเลย ให้หมอตั้งนานนี่จบไปตั้งนานแล้วได้ damage amp ตั้งยี่เท่าไหร่ยี่ห้าป่ะเมื่อกี้เราจะเล่นตัวอะไรนะครับ รุ่นพี่หมอบอกป้าหลบจะขึ้นปก มาในตัวสุดท้ายพอดีเมื่อกี้ซัดรัวๆ เฮียโคตรเท่เจอรุ่นพี่หมดกระบองทองผมเข้าไปแต่นี้นี่ถือว่าสุดสายเอมบาซ่าหมดเลยเนาะถ้าถ้านับว่าชูโรงใครจริงๆมันชูโรงเอมบาซ่านะเพราะว่าถ้าชูโรง Mordekaiser มันต้องเป็น Conqueror กับ Dominator ใช่ป่ะ ผมไม่แม้แต่จะแปะ Dominator ด้วยซ้ำ ไม่มีแม้แต่จะจะ Dominator แบบไม่ต้องมี Conqueror หกพอส่วนเอมบาซ่านี่คือเราสุดหมดเลยเว้ย Conqueror หกให้เอมบาซ่า Quick Striker สี่ให้เอมบาซ่าเอ่อ Emissary สี่ให้เอมบาซ่า ผมทำทุกอย่างให้เอมบาซ่าแล้วนะครับ แบบ everything ชิงกาเบล แต่นั่นแหละมัน damage เอ โอ อี หมอดมันโหดอะยังไง damage เอมบาซ่ามันก็ไม่ทัน Mordekaiser อยู่แล้วเพราะเอมบาซ่ามันเป้าหมายเดียว Mordekaiser มันห้าบาทมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ แรงจัดโบะเบะโบะเบะโบะเบะการเล่นละหนูไม่ใช่ลูกปลาหรอการเล่นแม่งโคตร support อะ การเล่นถืออะไรให้วะถือ ถือ Night Wall ถือเอ่อ Banshee Veil เราก็ถือเอ่อ item artifact อีกอันหนึ่งที่เป็นโล่ใช่ไหม สุดยอด support การเล่นอะแล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดให้เอมบาซ่ากับ Mordekaiser ด้วย ตอนแรก Mordekaiser ต้องใส่ Quicksilver เพราะว่าผมไม่ชอบให้ Mordekaiser โดน ซี ซี แล้วพอมี Banshee Veil แม่ง อ่าแซบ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  <laughs> Banshee คือแซบเลยนะครับถอดของหมอดทุกอย่างใส่ไททันแสงอีกฟาดพับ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 จบเกมผมคนเดียวหรือเปล่าที่เล่น TFT จนลืมไปว่าหมอดเกมหลักตัวมันสีเขียว <laughs> สีแดงไม่ใช่เหรอ หยอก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  ตัวมันสีเขียวนะครับ
光明は文字の先にまるで待っていた。